ไอ้พวกนี้ก็จะมาเป็นข้าราชการเสร็จแล้วก็เกษียณข้าราชการแล้วก็เกษียณ แล้วส่วนใหญ่พวกที่ บรรจุเป็นข้าราชการแล้วก็ขึ้นไปเป็นระดับหัวหน้าคนก็คืออธิบดีกรมกองปลัดกระทรวงพวกนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพวกนามสกุลดังไฮโซ
เปิด
นะแล้วก็ดำรงตำแหน่งเพื่อเกียรติยศและศักดิ์ศรีของที่บ้านตัวเอง พวกนี้ก็จะรู้จักความเป็น รากฐานของประเทศชาติตัวเองโดยเฉพาะอาชีพเกษตรกรน้อยมากคนที่รู้จัก ที่จะต้องดูแลเกษตรกรแล้วก็พัฒนาประเทศโดยการดูโครงสร้างประเทศไม่ใช่อันนี้ต้องดูอันนี้ มาพัฒนาโครงสร้างประเทศมากที่สุดเนี่ย
อ๋อ
คือในหลวงรัชกาลที่เก้า ในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ตลอดระยะเวลาประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีเนี่ย พระราชวงศ์เนี่ยแหละ เป็นบุคลากรสำคัญที่สุดในการพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานของประเทศโดยการพัฒนามนุษย์มาโดยตลอดเลย การพัฒนามนุษย์ของพระองค์ท่านย้อนหลังไปประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกเลยมาถึงรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เก้าเนี่ยฉันบอกได้เลยโดยเฉพาะรัชกาลที่เก้าพระชนมายุ แล้วก็การที่ท่านทรงขึ้นครองราชย์เร็วแล้วก็ตลอดพระชนมายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปีในหลวงครองราชย์เนี่ย ในหลวงทรงเห็นโครงสร้างพัฒโครงสร้างประเทศแล้วโครงสร้างประเทศเราเนี่ยมันไม่ใช่โครงสร้าง มันไม่ใช่โครงสร้างประเทศรวยมันไม่ใช่โครงสร้างประเทศไฮโซมันไม่ใช่โครงสร้างประเทศข้าราชการแต่มันเป็นโครงสร้างที่ มีแกประหว่างราชการกับ ประชาชนและประชาชนเนี่ยตอนสมัยตั้งแต่เราพัฒนาประเทศเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศคืออาชีพเกษตรกรเกษตรกรรมดังนั้นโครงการหลวงประมาณ สี่พัน ห้าพัน โครงการจึงเน้นเรื่องเกี่ยวกับ หนองคลองบึงน้ำการผันน้ำพัฒนาอาชีพเกษตรกรเกษตรกรรมกรมชลประทานจึงเป็นหลักกระทรวงเกษตรจึงเป็นหลักในการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรง ออขอความร่วมมือและขณะเดียวกันก็คือ ผสานความร่วมมือเพื่อพัฒนาประเทศ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีจุด เชื่อมระหว่างสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชคือจุดเชื่อมต่อระหว่างรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดมาถึงรัชกาลที่เก้าเนี่ย เป็นโครงสร้างเปลี่ยนผ่านระหว่างการปกครองประเทศแบบระบอบสมบูรณาก็คือกษัตริย์ปกครอง มาถึงเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นก็คือนักการเมืองปกครองนักการเมืองปกครองประเทศมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่แปดเป็นต้นมาทีนี้รัชกาลที่เก้ารัชกาลที่แปดเนี่ยท่านก็จะต้อง คือ เป็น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 อยู่ตรงกลางระหว่าง การพัฒนาประเทศแบบสมบูรณาญาสิทธิราชกับการพัฒนาประเทศแบบประชาธิปไตยแล้วคนไทยรู้จักประชาธิปไตยน้อยมากเกษตรกรก็ไม่รู้จักประชาธิปไตยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ใน ในหลวงรัชกาลที่เก้า กับรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงเคียงบ่าเคียงไหลในการพัฒนาประเทศร่วมกันมาประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีเนี่ยนั่นคือพัฒนาโครงการหลวงและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานประเทศจนปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยอันดับหนึ่งในอาเซียนฉันบอกได้เลยประเทศไทยอันดับต้นอาเซียนอันดับหนึ่งอาเซียน อันดับหนึ่งอาเซียนในหลายๆด้านอันดับต้นๆของอาเซียนในทุกๆด้าน นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือการพัฒนาประเทศ โดย พระมหากษัตริย์และสมเด็จพระราชินี สิริกิติ์ฉันบอกได้เลยแต่พอมาถึงรัชกาลที่สิบเนี่ยอันนี้เป็น ช่วงยุคที่มันมี generation หลาย gen หลาย gen ตรงไหนคือ gen ที่ มีการพัฒนาประเทศ ก็คือเป็นช่วงที่ gen เดียวกันกับในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงเล็กๆแล้วก็ เติบโตมาด้วยกัน gen นี้ก็จะเจ็ดสิบกว่ากันหมดแล้ว gen หกสิบกว่า gen ห้าสิบกว่า gen สี่สิบกว่าอย่างเงี้ยเราเติบโตมาพร้อมกันกับในหลวงรัชกาลที่สิบ นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงได้เห็นอะไรต่างๆมาพร้อมกับพระองค์ท่านดังนั้นพระองค์ท่านรัชกาลที่สิบเนี่ย จึงดำเนินการพัฒนาประเทศโดยการสืบสานต่อ สืบสานต่อจากในหลวงรัชกาลที่เก้า นะทุกคน คือคนเนี่ย พอมีหลาย gen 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 ตั้งแต่ gen Y ลงไปเนี่ย ก็ไม่ค่อยเข้าใจ ก็จะท่องคำว่าประชาธิปไตยจนขึ้นสมองจนไม่เข้าใจว่าประชาธิปไตยคืออะไร เหมือนสสบางคนเนี่ยท่องคำว่าประชาธิปไตยจนกระทั่งคิดว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าพระเจ้าทั้งปวงสสไอ้พวกส้มไอ้พวกกากอะไรพวกนี้เนี่ย ก็ท่องคำว่าประชาธิปไตยแบบปีดี คือคิดว่าสถาบันกษัตริย์คืออุปสรรคสำหรับการพัฒนาประเทศซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ สถาบันกษัตริย์สมเด็จพระนางเจ้า พัฒนาประเทศมา เชื่อมต่อระหว่างวัยมาโดยตลอดเลย ถ้าไม่มีโครงการหลวงป่านนี้ประชาชนของประเทศเราอะนะ ก็เท่ากับประเทศเขมรเท่ากับประเทศพม่าเท่ากับประเทศลาว เพราะอะไร หรือเท่ากว่าหรือว่า ต่ำต้อยกว่าด้วยซ้ำไปฉันจะบอกพวกเธอให้แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยที่ประชาชนฉลาดขึ้นมาทุกวันนี้มีโอกาสทุกวันนี้โครงสร้างพื้นฐานของประเทศคือมันเริ่มต้นจากการที่ประเทศเราเป็นเกษตรเกษตรกรรมจริงๆแล้วทีนี้พอมาถึงช่วงเปลี่ยนผ่าน ตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่แปดรัชกาลที่เก้าผ่านมาถ้าไม่มีในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงโอบอุ้มเกษตรกรนะวันนี้พวกนักการเมืองอะก็ไม่เคยเห็นหัวเกษตรกรหรอก ไม่เคยเห็นหัวเกษตรกรทั้งๆที่เกษตรกรรมนั่นแหละเป็นอาชีพ เก่าแก่และพัฒนาประเทศมาโดยตลอดแล้วเราจะพัฒนาประเทศเป็นประเทศอุตสาหกรรมไปในทันทีทันใดเนี่ยมันไม่ได้ไงควายเข้าใจยังมันไม่ได้ พัฒนาประเทศเนี่ยให้มันเป็นประเทศ รวยทันทีทันใดมันไม่ได้ไงอีควาย เนี่ยจะต้องมีเงินเสียภาษีซะก่อนเหมือนประเทศสวีเดนประชากรต้องมีเงินเสียภาษีประเทศอังกฤษประชากรจะต้องมีเงินเสียภาษี ประเทศฝรั่งเศสประชากรจะต้องมีเงินเสียภาษีการจะมีเงินเสียภาษีก็ต่อเมื่ออะไรก็ต่อเมื่อรัฐจะต้องบังคับการจ่ายภาษีเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสวีเดนเนี่ยจ่ายภาษี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดำรงชีพแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครมีรายได้เนี่ยจ่ายภาษีตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกเมียฝรั่งสวีเดนเนี่ยมันจึงอยากจะเป็นเมียฝรั่งสวีเดนแต่พอไปเป็นเมียฝรั่งสวีเดนปุ๊บมันรู้ทันทีเลยว่าเอาไอชิบหายทำมาหารายได้ปรากฏว่าจ่ายภาษีตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชีวิตแบบสาธารณะของเขาจึงเจริญไงเขาจึงดีไงเพราะเขาบังคับจ่ายภาษีตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศมึงแม่งจ่ายภาษีกันสี่ล้านคน ส่วนประชาชนมีหกสิบเจ็ดล้านคนจ่ายภาษีสี่ล้านคน จ่ายภาษีแวตจ่ายภาษีแวตได้แค่ปีละประมาณ สองสาม แสนล้าน ทั้งทั้งที่งบประมาณบริหารประเทศเกือบสี่แสนล้านสาม เอ่อเกือบเกือบเอ้ยงบประมาณบริหารประเทศทั้งหมดเลยเนี่ยประมาณ สามจุดสี่ ล้านล้านแต่คนจ่ายภาษีเนี่ยแวตได้แค่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น ล้านเองมันห่างกันหลายแก๊ปมากเลยอะแก๊ปมันห่างมากเลยอะเข้าใจยังเพราะฉะนั้นมึงจะอาศัยว่าประเทศนี้จะต้องทุกอย่างประชาชนจะต้องเป็นพระเจ้ากูเห็นประชาชนเลวๆก็เป็นพระเจ้าได้เหรอประชาชนเป็นโจรก็เป็นพระเจ้าได้ใช่ไหมประชาชนเหี้ยๆก็เป็นพระเจ้าได้ใช่ไหมเหมือนสสเหี้ยๆขายยาก็เป็นพระเจ้าได้ใช่ไหมก็ในเมื่อสสเหี้ยๆขายยาเป็นสแกมเมอร์นะเป็นเจ้าของบ่อนเป็นเจ้าของบอยมึงก็ปล่อยให้มันเป็นพระเจ้าใช่ไหมในเมื่อมันมันเป็นประชาชนอ่ะมึงก็ปล่อยให้มันเป็นพระเจ้าบนหัวกระบาลประชาชนใช่ไหมกูถามก่อน โอเคนะ คือรำคาญไงบางทีรำคาญ เอาตรงรำคาญค่ะ แล้วเวลามึแล้วเวลาเราเป็นสสเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรน่ะเวลาคุณจะตรวจสอบสสกันเองในสภาจะตรวจสอบรัฐมนตรีมึงจงเอาข้อมูล ให้แน่นให้เยอะ สืบสวนไต่สวนจากกรรมาธิการเสร็จเนี่ยมึงเอาไปส่งปปชด้วยอีสึงตึง มึงต้องเอาไปส่งปปชมึงไม่ใช่เคาะกะลาให้หมาเขาเนี่ยไปจ่ายตังค์ การสืบสวนสอบสวนเนี่ยไม่ใช่เคาะกะลาแล้วให้เขาไปจ่ายตังค์แล้วมึงก็หยุดเคาะกะลาให้เขาไปจ่ายตังค์แล้วมึงก็หยุด <coughs> ใครก็ตามแต่ที่มึงสูตรสอมสอบสวนแล้วมึงไม่หยุดแสดงว่ามึงเคาะกะลามึงได้ตังค์แล้วมึงหยุด เข้าใจไหมอีสอสอ เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงอย่าเคาะกะลามึงจะตรวจสอบใครมึงตรวจสอบเอาให้สุดแล้วมึงเอาข้อมูลไปส่งตำรวจกองปราบเอาข้อมูลไปส่งตำรวจสอบสวนกลางเอาข้อมูลไปส่งตำรวจหรือไม่ก็คือเอาข้อมูลไปส่งปปงปปช ถ้ามันเป็นนักการเมืองเอาไปส่งปปชถ้ามันเป็นประชาชนโดยทั่วไปมันรวยผิดปกติมึงเอาข้อมูลไปส่งปปงให้เขายึดทรัพย์มันบ้านหลังใหญ่ สองร้อยสามร้อยล้านมึงได้มาแต่ใดได้มาแต่ใด เพราะฉะนั้นมึงก็เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย ไปให้กับปปงเพื่อเขาจะได้สืบสวนสอบสวนถ้ามึงไม่เอาไปแสดงว่ามึงข้อกะลาหาแดกกับเขา เข้าใจหรือยังที่พี่พูดเนี่ย เข้าใจเนาะอันนี้ไม่ได้พูดถึงใครเลยนะ
มีสองรสชาติจะมีทูน่ากับ
ไม่ได้พูดถึงใครเลยเนาะไม่ได้พูดถึงใครเพราะฉะนั้นการที่เราจะช่วยชาติช่วยแผ่นดินเนี่ยนะ
จะเป็นสูตรที่เหมือน
การการที่เราจะช่วยชาติช่วยแผ่นดินช่วยขจัดคนชั่วก็เป็นการช่วยชาติช่วยขจัดคนฟอกเงินก็เป็นการช่วยชาติเพราะเวลาเราขจัดคนฟอกเงินเนี่ยเงินที่โดนฟอกนั้นเนี่ยบ้านที่รวยมาสองร้อย สามร้อยล้านนั้นเนี่ยหรืออะไรก็ตามแต่ไม่มีที่มาที่ไปมันเป็นการฟอกเงินนั้นเนี่ยมันเป็นการคอร์รัปชันประเทศชาตินั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันจะได้ยึดเข้าคลังหลวงยึดเข้ากรมบัญชีกลางนั่นแหละเป็นการช่วยชาติแต่ทีนี้พวกมึงเนี่ยเวลาตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบแบบเคาะกะลา ตรวจสอบแบบเคาะกะลาหมามันก็นึกว่าอ๋อมึงอยากได้ตังค์มันก็เอาตังค์ไปฟาดมึง เอาตังค์ไปฟาดหน้ามึงจากนั้นมึงก็หยุด เอาชิบหาย มันมันก็ไม่ถูกต้องไม่แฟร์กับแผ่นดินประเทศชาติ ไม่แฟร์ไม่แฟร์กับแผ่นดินแล้วก็ไม่แฟร์กับเงินเดือนที่ประชาชนจ่ายมึงเดือนละแสนแสนกว่าแสนห้าแสนสองเข้าใจยังฮะไอ้พวกสสกะโหลกกะลาทั้งหลาย มึงไม่ต้องย้อนกูนะว่าไม่งั้น ถ้าอย่างนั้นดร.มัลลิกาก็ไปตรวจสอบสิมึงก็ลาออกจากสสเขตใดเขตหนึ่งเดี๋ยวกูจะไปลงสมัครสสเขตที่มึงลาออกอ่ะ ฮะไอ้ในกรุงเทพเนี่ยมึงลาออกจากสสไปสิเดี๋ยวกูจะไปลงสมัคร สอบสอบสอบซ่อมในเขตที่มึงลาออกอ่ะมึงลาออกเลย
อันนี้คือไก่ล้วนใช่ไหม
อันนี้คือเข้าใจยัง เออ การเป็นสสเนี่ยอำนาจอยู่ที่กฎหมาย อำนาจคำสั่งเรียกมึงเข้าใจยัง เออเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องไปโยนขี้ให้ใครเลย เออมึงจำไว้นะ ไอ้ที่มึงทำเนี่ยมันเก่งแล้วแต่มึงจงตรวจสอบให้สุดแต่มึงไม่ใช่ตรวจสอบเหมือนอีวิโรจน์อย่างเงี้ย ตรวจสอบแพทองทุยปรากฏว่าเขาบอกให้เอากดเอาเอกสารเอาข้อมูลที่มึงตรวจสอบที่มึงอภิปรายอ่ะไปยื่นปปชเพื่อที่จะได้ ไปยื่นปปชไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญซิเพื่อจะได้ตัดสิทธิ์อีแพทองทุยปรากฏอีนี่แม่งเสือกไปข้อกะลาหรือเปล่ากูก็ไม่รู้อีห่าแม่งอภิปรายในสภาเสร็จแล้วก็แป๊กแล้วก็ไม่ยื่นที่ไหนเลยนอกจากเอาไปยื่นที่กระทรวงการคลังเอาอีนี่มึงก็รู้อยู่อธิบดีกรมศุลกากอธิบดีที่มันตั้งอธิบดีคนนั้นแม่มันตั้ง ในฐานะที่มันเป็นนายกแม่มันก็ส่งเสริมให้อธิบดีคนหนึ่งเนี่ยขึ้นมาเป็นอธิบดีมึงเสือกเอาไปประวัติของอีแพอีแพทองทุยหนีภาษีเอาไปยื่นให้กับอธิบดีที่แม่มันน่ะส่งเสริมในการตั้งเอาอีควาย เดียวกันเขาให้ตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชัน ของผู้มีอำนาจของรัฐมนตรีของรองนายกรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองของสส อีนี่เสือก ไปตรวจสอบว่าว่าประชาชนบริจาคให้ทหารนั้นเนี่ยบริจาคทำไมบริจาคแล้วเนี่ยมีการล็อกสเปคหรือไม่เอาอีควาย เงินบริจาคเนี่ย จะซื้อของล็อกสเปคยังไงก็ได้อีสึงตึง เงินกูสมมุติว่าเงินกูเนี่ยสองแสนบาทกูจะซื้ออะไรให้กับทหารกูจะซื้ออะไรไปบริจาคเนี่ยกูจะล็อกสเปคยังไงก็ได้เพราะว่าอีสึงตึงเงินกู แต่ขณะเดียวกันเนี่ย มึงควรจะตรวจสอบดีกว่า ว่าเงินที่เราบริจาคนั้นเนี่ย มันเอาไปใช้เนี่ยอย่างครบเม็ดทุกเม็ดทุกบาททุกสตังค์หรือไม่อ่ะมึงบริจาคมึงมึงตรวจสอบแบบนี้โอเคเงินที่พวกเราบริจาคนั้นเนี่ย ปรากฏว่ามันถูกผ่องถ่ายออกไปเป็นรถเป็นบ้านของใครหรือไม่เอออันนี้กูโอเคแต่ว่ามึงตรวจสอบเฉพาะไอ้ที่เขาไปบริจาคทหารอันนี้กูไม่โอเคกูคิดว่ามึงเนี่ยมันสึ่งตึงกัน ตรวจสอบการใช้เงิน อันบริสุทธิ์ของประชาชนที่บริจาคอันนี้กูเข้าใจได้แต่ไม่ใช่ว่าเขาบริจาคไปช่วยชีวิตทหารให้รอดพ้นปลอดภัย นะไม่ว่าทหารนั้นจะเป็นทหารพรานทหารอะไรก็ตามแต่ทหารเนี่ยไม่ได้มีแค่เสตัสนะเว้ย ทหารเนี่ยมันมีทหารป่าทหารพรานตชดก็ทหารชีวิตเนี่ยป่าไม้ก็เสี่ยงตายเหมือนกันเสี่ยงตุย ปรากฏ มึงไปตรวจสอบเขาล็อกสเปคในการซื้อของที่ดีที่สุดไปให้กับกองทัพไปให้กับทหารพรานเอาอีควายถ้าเป็นถ้าเป็นเงินกูกูเป็นผู้มีอำนาจในมูลนิธิสมมติว่ามูลนิธิมัลลิกาเพื่อประชาชนกูก็ต้องซื้อแบบล็อกสเปคเว้ยทำไมล่ะกูก็ต้องซื้อของที่ดีที่สุดไปให้บุคคลที่กูอะสุดศรัทธาที่สุดสิทำไมล่ะ การตรวจสอบกันล็อกสเปคเนี่ย มันจะต้องไปตรวจสอบโดยให้สตงมึงส่งเรื่องไปที่สตงแล้วมึงต้องตรวจสอบเนี่ยงบราชการไม่ใช่ว่าตรวจสอบการล็อกสเปคของเงินส่วนตัวหรือเงินมูลนิธิ ส่วนเงินมูลนิธิเนี่ย ถ้าจะตรวจสอบเนี่ยมึงต้องตรวจสอบว่า มันซื้อของตรงนี้จริงไหมซื้อตรงนี้ไปเท่าไหร่ อ่ามึงซื้อของตรงนี้แล้วเงินเนี่ยสมมุติว่าเงินบริจาคสองร้อยล้าน เอาไปทำให้ทหารทั้งหมดสองร้อยล้านหรือยัง นะแล้วก็ที่เหลืออยู่เอาไปทำอะไรมึงต้องตรวจสอบแบบนี้ เออ แล้วบ้านรถโรงเรียนต่างๆที่ได้มาเนี่ยได้มาจากการ บริจาคหรือเปล่าเงินบัญชีบริจาคผ่องถ่ายไปสร้างบ้านไหมอย่างเงี้ยมึงต้องตรวจสอบแบบนี้ เข้าใจยังสส เพราะฉะนั้นมึงจะเป็นสสเนี่ยมึงต้องตรวจสอบเนี่ย ให้มันเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะและประชาชนแต่ไม่ใช่ว่าอะไรก็ตามแต่เอาไปให้ทหารมึงตรวจสอบหมดอะไรก็ตามแต่เอาไปให้ทหารมึงตรวจสอบแต่อะไรก็ตามแต่เขาผ่องถ่ายเข้ากระเป๋าตัวเองมึงเสือกไม่สนใจเลยแสดงว่ามึงเคาะกะลา มึงเข้าใจยังที่กูพูดเนี่ย โอเคนะเออก่อนที่มึงจะเป็นตัวตึงอ่ะมึงฟังตัวตึงอย่างกูก่อน โอเคนะตามนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีอำนาจในการสอบเรียก ในกรรมาธิการซึ่งกรรมาธิการก็คือสสเท่านั้นถึงจะเป็นได้ คำว่ากรรมาธิการเนี่ยเพราะฉะนั้นอำนาจของกรรมาธิการเนี่ย รุ่นสมัยกูนี่แหละเป็นคนออกพระราชบัญญัติทิ้งไว้ให้ว่าสสมีอำนาจของพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกมึงจะเรียกนายกไปพูดก็ได้มึงจะเรียกรองนายกไปให้ข้อมูลก็ได้มึงจะเรียกปปงไปให้ข้อมูลเขาก็ไปเพราะว่ามันมีพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกใครไม่ไปจะผิดกฎหมายหนึ่งห้าเจ็ด เข้าใจยัง ดังนั้นเนี่ย คุณใช้อำนาจ ของกฎหมายพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกในสภาเนี่ยเรียกเรียกเรียกจากนั้นพอได้ข้อมูลคุณจะต้องเอาไปส่งปปง ท้ายสุดของปปงก็คือมึงต้องตามตามตาม ตามจนกระทั่งว่า มันฟอกเงินกันหรือไม่พอตามสุดสิ้นสุดการฟอกเงินคืออะไรไม่มีที่มาที่ไปของเงิน ไม่มีที่มาที่ไปว่าเงินนั้นหายไปไหน เท่านั้นแหละเขาก็จะได้มีการยึดทรัพย์ว่ารวยผิดปกติ ยึดทรัพย์เข้าหลวงยึดทรัพย์เข้าประเทศชาตินั่นแหละถึงจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ไม่ต้องดราม่านะพี่มาริกาสอนแล้วไม่ต้องดราม่ากูล่ะ กูเนี่ยสอนอันสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะแต่กูไม่ดราม่าส่วนตัวถ้ามึงไฟกูส่วนตัวกูเนี่ยกูจะบอกมึงให้นะกูลุกขึ้นมาแล้วมึงเนี่ยมึงแล้วมึงมึงระวังนะ กูไม่ดราม่าส่วนตัวกูดราม่าอะไรก็ตามที่เป็นสาธารณะจบแล้วมึงไม่ต้องมาดราม่ากับกู นะ หมายถึงใครด็อกเตอร์กูหมายถึงพวกมึงทุกคนหมายถึงทั้งสองฝ่ายนั่นแหละมึงไม่ต้องจัดพวกแล้วมึงไม่ต้องไปเอาประชาชนเป็นพวกคนนั้นฝ่ายแบ่งข้างคนนี้แล้วไม่ต้องเอาทหารมาพิงหลัง ไม่ต้องเอาทหารมาเป็นเกาะกำบัง ไม่ว่าจะเป็นพลโทบุญสินบุญสร้างอะไรมึงก็ไม่ต้องไปพิงหลังเขาเข้าใจยัง เออ นั่นแหละเพราะฉะนั้นทุกฝ่ายเวลาตรวจสอบเนี่ยมึงเอาให้สุดไปหยุดอยู่ที่ปปง มึงเข้าใจยังปปงคืออะไรดร.มริกาปปงคือ ปราบปรามการฟอกเงิน ยัง ถ้ามึงสงสัยว่าใครจะไปฟอกเงินตรงนั้นมึงจงเอาข้อมูลไปให้ปปงแล้วมึงจะมานั่ง ตีวัวกระทบคา นั่งแบบ เคาะกะลาให้หมาไปจ่ายตังค์ให้มึงทำไมเล่า กูเนี่ยสนับสนุนเต็มที่อีควายพวกนี้แม่งดูก็ไม่เข้าใจ เวลามึงมีสมองหมาปัญญาควายเนี่ยมึงอยากเข้ามาฟังด็อกเตอร์มาริกาได้ไหม ฮะอีโกโลกะลาเสื้อส้ม ไอ้ที่กูพูดเนี่ยมึงยังไม่ get อีกเหรออีควาย เออ มึงเก็ตหรือยังที่กูพูดเนี่ย อย่าซึงตึง กูเนี่ยชี้โพรงให้กระรอกว่า เวลามึงตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบให้ตรงกับสเปคของกฎหมายมึงไม่ใช่ไปนั่งแค่ตีวัวกระทบควาดตีคลาดกระทบวัวเสร็จแล้วก็ หายจาก มึงเข้าใจที่กูพูดหรือยัง มึงจะเชียร์ใครมึงก็เชียร์แต่มึงมีสมองด้วย ว่าไอ้ที่มึงเชียร์เนี่ยมันถูกสเปคหรือยัง และสิ่งที่ มึงจะแบ่งกลุ่มแบ่งพวกกันได้เนี่ยมึงจะต้องอยู่ข้างประเทศชาติ อยู่ข้างประเทศชาติ ประเทศชาติคืออะไรประเทศชาติของเราต้องไม่ให้ใครมาโกงกิน เข้าใจยัง ประเทศชาติของเราจะต้องไม่ให้ใครเนี่ยยกเอาไปให้เขมร ประเทศชาติของเราจะต้องสามัคคีกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกสสจะตรวจสอบมึงจงตรวจสอบเพื่อประเทศชาติแล้วเมื่อถ้าเกิดมึงตรวจสอบ แล้วมึงก็ตีวัวกระทบคลาดแล้วก็จบตีวัวกระทบคลาดแล้วก็จบ คำถามก็คือ มันจะ องค์กรทางกฎหมายเนี่ยมันก็จะเอ้ากูไม่มีข้อมูลเว้ยก็มึงก็รู้อยู่ว่าข้าราชการไทยเนี่ยไม่ขยับถ้าเกิดมึงไม่เอาของไปไปป้อนใส่มืออ่ะ ก็ในเมื่อมึงเป็นสสเป็นกรรมาธิการมึงก็เอาข้อมูลหลักฐานไปป้อนใส่มือราชการแล้วมึงก็ตามสิตามจิกตามด่าเข้าไปสิเข้าใจยัง อีสสทั้งหลาย